มาครับมาแล้วมาแล้วนะฮะ <laughs> ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมนี่ก็อยู่กับช่อง TC GAMING ฮะอยู่กับเกม Farming Simulator 19 นะฮะไอ้ตอนนี้ถ้าดูจากหน้างานของเรานะ นี่เราพามาขนไม้นะตอนนี้เราก็ได้ขนของตัวลูกเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะประมาณนี้ส่วน ตัวแม่ก็ได้ ใส่ไปประมาณครึ่งนึงละนี่วันนี้มาดูรถขนของเรานะฮะ นี่เป็นฮีโน่นะฮะ เอฟ สิบแปด นะฮะน่าจะใช่รุ่น เอฟ สิบแปด นะถ้าจำไม่ผิด หรือเรียกกันง่ายๆว่าซูโม่นะฮะเอาวันนี้เอาคุณปู่ คุณปู่มาขนนะวันนี้ นี่อันนี้รถคีบ ไม้ของเรานะฮะไปไปลุยกันเลย เราได้ทำการตัดไม้นี่ฮะเป็นสวนเป็นไร่ ต้นไม้ของเรานะฮะเราได้ทำการตัดแล้วก็จากนั้นเราก็ตัดเป็นครึ่งสับครึ่งนะฮะแล้วก็เอารถคีบมา ทำเป็นกองเป็นกองไว้นะฮะไอ้ วิ่งเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นฮะ ก็ว่าอยู่รถไม่เข้าไป <laughs> รถมันติดต่อ เออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปวางก่อน ถ้าเราคีบได้ทีละสองสองต้นมันจะเร็วมันจะไว ถ้าคีบได้ทีละต้นอ่ะมันจะช้า เอ แล้วเขาก็ไปเรียงตรงไอ้ ตอไม้พอดีนะ <laughs> ให้เรียงวะเนี่ยเออ นี่นี่ถ้าได้สองต้นมันก็จะประมาณนี้ แต่อาจจะมีหล่นร่วงบ้างนะ <laughs> ไปไปกันต่อฮะ นี่เราก็จะเล็งฮะแล้วเราก็จะวางลงไปนะฮะ เฮ้ย ไปโดนคันเร่งฮะทีแรกว่าจะเบรกฮะไปโดนคันเร่งนี่รถวิ่งเลย นี่ฮะถ้าไม่ลงก็เราก็กระโดดขึ้นไปฮะ ไปกระโดดสิ เออ เดี๋ยวยกขึ้นอีก เออได้อยู่ มันก็จะมีแบบ เลยแบบนี้ออกมานะ เราก็จะจัดมันยัดเข้าไปนะฮะให้มันแบบ ท้ายแบบเสมอกันนะ เราต้องทำให้ตัวรถของเราสมดุลมากที่สุดนะฮะเพราะว่า ทาง ที่จะไปขายไม้นี่คันลือโหดมากนะ <laughs> แบบทางแบบเป็นหลุม งัดขึ้นฮะ ได้สักสอง คีบออกมาฮะ โอเครีบยกขึ้นฮะเดี๋ยวมันล่วง อ่ะล่วงไปแล้ว นี่ก็จะวางลงไปฮะ ป๊าบนี่มันก็จะพอดีนะฮะ ทำไมหน้ามันโดดแบบนั้น หน้ามันสูงกว่าข้างหลังนะไม้อะ ไอ้แล้วก็หนีบฮะโอเคเนี่ยถ้าได้ทีละสองอ่ะมันจะเร็วแต่ว่ามันแบบ ชอบล่วงอะ โอเคอะวาง อ่าไม่วางละทีนี้ เดี๋ยวขอไปจัดเรียงก่อนนะ นี่กระโดดขึ้นมาแบบนี้เลยละกัน อืมจะเอามาข้างหน้าเลย เชิบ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  อ่ะ เราจะจัดเรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะแบบเราคีบเสร็จเราก็จะจัดไปด้วยนะฮะเพราะว่าแบบจะได้วางได้เยอะๆนะ นี่ โอ้ยโอ้ยล่วง อาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนะ คนดูบอกไม่หน่อยละมันติดขัดเยอะเกิน <laughs> นี่จะจับประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเอาไม้มาอีก จัดหนักจัดเต็มฮะวันนี้ สายแบกนะวันนี้ วันนี้มาแบกไม้ ไอ้นี่ฮะงัดขึ้น อ๋อล่วง ดีนะไม่ฟาดไม่ฟาดรถเสียงหลง ได้ได้ อ่ะเอาไว้ข้างๆนี้ก่อนไปคีบอันใหม่มา อย่าล่วงบ่อยดิ นี่ข้างบนนี่แหละอ่ะ อ้อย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  <laughs> ไม่ล่วง ถ้าไม่ล่วงเราก็หยิบมาเองเลยฮะ เอ้ยไม่ลงเอ้ยลงละ โอ้ยเลยไปสักไกลจ้ะ มา ขึ้นไปจัดก่อน จัดไม้นะขึ้นไปจัดไม้ <laughs> ไม่ได้จัดอย่างอื่นนะจัดไม้ เฮ้ย จะประมาณนี้ เฮ้ยงัดไม่ขึ้น ไปคีบจากด้านบนก็ได้ มีการคีบก็คีบไปเลยฮะ ไม่ได้สักอัน มันก็ขับยากพอสมควรนะ โอ้โห งัดไม่ขึ้นเลยฮะ ได้มาอันหนึ่ง แหมกว่าจะได้ ทำเอาเหงื่อไหลเลย ชอบติดนะ เออ เอาอีกสักสามสี่ต้น สามสี่ท่อนก็พอละ เพราะว่าทางของเรามันไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ งัดจากข้างล่างขึ้นมา อ่ะ มามีหรือจะสู้แรงรถยกของเรา อ่ะวางลง ไม่ล่วงอีกละ เดี๋ยวขอเช็คความสูงรถก่อนถ้าแบบ ออกได้เราก็ก็จะออกเลยนะฮะ เพราะว่ากลัวแบบรถเราคว่ำนะเดี๋ยวพาไปดูเส้นทาง นี่ดูเลยดูทางของเราดิ ไปเอาไปเท่านี้แหละ ว่ารถคว่ำ เสียงท่อนี่เพาะๆเลยฮะ เป็นท่อโอ่งเป็นท่อไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ท่อแฝดสามนะ นี่ใส่สายลมฮะ ไป ไปลุยทางโหดกัน อันนี้เรากำลังขับออกจาก ไร่ป่าไม้นะ เออ วันนี้เราใช้งานคุณปู่อย่างหนักเลยนะวันนี้ เอา อ๋อเครื่องดับซะเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว กลัวเหยียบแล้วรถคว่ำ นี่ฮะตรงนี้เราต้องค่อยๆนะฮะ เราไม่ต้องกลัวเท่าไหร่นะเพราะว่าเราใส่ไม่สูงเท่าไหร่นะ เราใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันก็อาจจะมีโอนเอ็นบ้างนะ อืมทางก็เอาเรื่องอยู่นะ ไปฮะลุยฮะ ไม่ว่าทางจะยากลำบากขนาดไหนเราก็สามารถเอาไม้ออกจากไร่ให้คุณได้นะฮะนี่ คิดถึงเคลื่อนย้ายนี่คิดถึงทีมงานเรานะฮะนี่ เคลื่อนย้ายแบบต้นมงต้นไม้ฮะ ไปเรื่อยเลย โอ้ย โอนเอ็นยกเยกยกเยกฮะ เหมือนรถจะดับเลย โอ้ดับ นี่ออกถนนใหญ่ตรงนี้ไปก็ถึงที่ขายแล้วนะ อีกอย่างถ้าเราไปถึงที่ขายนะถ้ารถเราสูงเกินไปเราจะเข้าที่ขายไม่ได้เพราะว่า มันมีสายไฟนะสายไฟมันต่ำ เพราะทีนี้มันอาจจะเกี่ยวไม้ของเราได้นะฮะ โอ๊ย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  จะดับอยู่เรื่อยเลย อ่ะ <laughs> เรียบร้อยรถดับ ไหวไหมปู โอ้ยโยกเยกฮะ เจอเนินฮะทีนี้ นะถึงถนนใหญ่แล้วฮะ โอเคเดี๋ยวให้รถคันนี้ไปก่อน จะดับอยู่เรื่อยเลย โอเคฮะตอนนี้เราก็ไม่มีไม่มีอุปสรรคแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้เรามาเป็นทางเรียบแล้วนะ ไม่มีหลุมไม่มีอะไรละ เนี่ยที่ขายก็ อยู่ข้างหน้านะ อุ้ย โดนกิ่งไม้ พ้นวะเนี่ยโอ้โหไม่พ้นซะด้วย ถอยฮะถอย กะพลาดนะนึกว่าแบบ รถเราไม่สูงเท่าไหร่ไง นี่ฮะเราทีนี้เราก็ต้องห่างๆต้นไม้ละทีนี้ นี่ที่ขายของเรา เลี้ยวฮะ โอ้ อือมา โอ้ยนี่ฮะสายไฟ ถ้าเราใส่สูงเกินไปมันจะไปเกี่ยวสายไฟเขานะ นะเราก็จะถอยเข้าไปเลยฮะทีนี้ โอ้ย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 อย่าคว่ำอย่าคว่ำ อย่า โอ้ย ถ้าคว่ำมานี่ยุ่งเลยนะ ติดอะไรเนี่ย อ่า เกือบแล้วฮะ <laughs> เกือบได้ไปนอนแล้วทีนี้ เกือบได้ไปนอนแล้วเมื่อกี้ ตั้งตั้งตั้งลำก่อนนะฮะ อ่าค่อยๆถอยมาครับทีนี้ ถอยครับถอย นี่ฮะเราจะมาอยู่ในกรอบเหลืองๆนี่นะ รถหนักนะถอยยาก รถก็จ้องแต่จะดับ <laughs> อ่าถอยเข้ามา โอเครถดับพอดี เราก็จะทำการขายเลยฮะ เอ เอ้ยปิดประตูก่อนประตูขวางทาง นี่เดี๋ยวไปไปเช็คดูไม้ก่อนโอเคหมดละ อ่ะถอยเข้ามาเลยทีนี้ เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อน ให้พ่วงมันเอียงมาทางซ้ายนะ ซ้ายหรือขวาเนี่ยทางขวา เออนี่ประมาณนี้ โอเค อันนี้ไม้ก็เหลืออยู่สามท่อน โอเคตอนนี้ก็หมดแล้วนะฮะ ไป เอาเสาลงฮะ ก็จะลงช้านิดนึงนะเพราะว่ามันลงได้ทีละอัน <laughs> โอ้ยเสร็จสักค่ำเลยนะ ไปฮะ อยู่กับ Hino F สิบแปด นะฮะ สวยๆหล่อๆเลยฮะ อันนี้เราก็จะเดินทางกลับนะ อุ้ยเราผ่านมาได้ไงเนี่ย ทางก็แบบหลุมหลุมโคตรเยอะถ้าเวลาฝนตกนะไม่อยากจะคิด เข้าไม่ได้อะ <laughs> ถ้าฝนตกนี่เข้านาไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็น่าจะเพิ่งตกไปมั้งเนี่ยเนี่ยน้ำยังขังอยู่เลยเนี่ย อืม ไม่มีไม้นี่วิ่งชิวเลยนะ <laughs> เลี้ยวเข้านี่แหละ จอดตรงกระท่อม เฮ้ยจอดนี่แหละ มีไม้ที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปขนกันต่อนะฮะ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าไหนติดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ